ลกแบบสดๆเลยตัวนี้ครับ
ลกสดๆเลย เอาออกเก่งๆกำลังบีบคั้นมันออก โคจนแห้งหมดแล้วครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งเอารสครับพี่น้องสีสันน่ากินบ่ครับแล้วหอมหัว ขลุ่นจักหน่อยก่อนเนาะยังละซิม
ตัวสิออกไปทางจางหลายอยู่นั่นผมคิดว่า
พอดีได้ลูก
แม่นบ่ครับพ่อ
โอ้ยแซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง ได้การได้การ
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม พ่อน้อยซอยเดิมกำลังลกขนหนูได้มาแล้วก็ลกขนเลยได้ครับ
อืม ลกคนดิบเลยบ่ครับพ่อสูตรพ่อนี่ครับ
แม่นลกแล้วยังค่อยเป็นลนลูก
<coughs> ครับ
ลนเลยหุ้ยงามๆผลละเก่งคนลนผลละ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้ละเฮ็ด ลูกเขยโคสู่กินครับพี่น้องเป็นตะมันดีขนาดเด้
ครับ แต่ว่ามันจะดูเบิ่งในท้อง
มันหนูมันโอน
ครับ
อ่อนเอเล่อยู่ขั้นบายอ่อนเอเล่นี่โอ้มันดีเด้อหนูคันเป็น
ลกง่ายอยู่บ่ครับพ่อลกแบบนี้ครับ
กะง่ายอยู่เด้
อ๋อ แต่ว่าต้องบ่ให้มันแบบตายโดน ต้องให้ตายใหม่ๆสดๆแม่นบ่ครับ
กะ โดนก็มีเป็นเผลอลูกลกได้คือเก่าแม่น
อ๋อ ลกแบบสดๆเลยตัวนี้ครับ
ลกสดๆเลยเอาออกเก่งๆกะเหลือแน่เป็นมองเริ่มลกหญ้าในเฮากับเผาเผาแล้วก็ขูดๆเนาะก็งามคือเก่า
ครับ บางหม้องบางบ่อนนี่เพิ่นก็บ่ลกซ้ำ เผาเลยติครับพ่อ
เออแถวเขตไข่นุ่นนี่เพิ่นก็เผาเลยเด้
<chuckles> โอ้โฮ คือแบบโหดครับ
ก่อน
สิบ่ขิวปานหยังติครับ
ไปกินข้าวปลากับสังพญายตานี่
ครับ
โอ้ยบ่ต้องลกมันนะพี่เราว่าเผาเลยเรา
<coughs> โอ้โฮ แป๊บเดียวได้กินเลยเหรอครับ
ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะลูกมันก็เป็น
แม่นบ่ครับ หอมไปอีกแบบ
เออหอมไปอีกแบบนึง
หอม
บัดนี้เฮาก็ไปล้างคัดตะไคร้เอาเกลือมาล้างมาคัดออกดีๆ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้หุ้ยน่ากินคือเก่า
ครับผม เดี๋ยวจะไป
ถ้ามากินโคหนูนำกันเด้อครับ
หาเก็บผักเก็บหยังก่อนครับพี่น้องครับผม
พี่น้องแฟนครับ ทุกมองทุกบอลละครับมื้อนี้ละเฮ้อลูกเขยโชว์ฝีมือครับมื้อนี้
เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งหยังไว้ท่าก่อนครับ
แซ่บๆกินตอนเช้านี่แหละครับ
นี่ครับ มื้อนี้ก็สวนมันน้องจอมล่ะครับพี่น้อง
งามแล้วเด้มันน้องจอม เอามาล่นเลยเด้ครับพี่น้อง
หม้องหัวบ่ได้ลกออกปานใดตัวนี้ครับ
ไม่ได้เอาออกไปเลยเด้มันนี้พอก็แล้ว ลุมๆมาเลยละมันนี้ก็ไปคัดตะไคร้อีกหน่อยนึง
ครับ
ทำความสะอาดดีๆ เผาเลยครับ มีกลิ่นหอมอรรถรส
<laughs> กลิ่นหอม
<laughs> มี <coughs> ความลูกทุ่งอีกแบบนึงครับพี่น้อง
ครับผม
พ่อน้อยก็เคยเอ็ดแต่แนวนี้แหละครับ
ครับ
ตอนนี้เขาก็เอาไม้มาขูดตะลุ เด้อ ตัวนี้เราเว้ย เพราะอะไรครับมันเป็น ผ่าคือไม้ไผ่ อ่ะได้ นี่นะบูนเอาอะไรลูก
อืม
แล้วก็เผาอีกรอบนึงลูก
อ๋อ อ๋อ เผาอีกรอบหนึ่ง
แม่น บางมองมันกะ มองเลยมันถือโมงมันกะร้อนนอนนำได้ลูก
ครับ อ๋อ หม้องที่มันบ่ได้ลกขนออกมันสิเป็นออกเทาๆดำๆเนาะครับเนาะ
แม่นลูก
ครับ
มันกะปัดเฮาเผาไปได้เลยมันก็ละไหม้จำเข้าไปแล้วก็
มันก็เป็นไปคือกันหมด
กะละเก้งงามคือเก่าล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเราล่นให้เบิ่งงามๆ
อ๋อนี่นะครับ ปกติตำคั่วหนูตำก็บ่ได้ บ่เบิ่งขั้นตอนคั่วจักเที่ยครับพี่น้อง บ่ได้ลกขนจักเที่ย ศึกษาไว้เนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าโลกคนก็จะยากกว่าโลน้ำฮ้อนแต่ว่าพอรุ่นเราโลน้ำฮ้อนน่ะ
เดี๋ยวเฮ็ด แต่ว่าลวกน้ำร้อนลวกบ่เป็นก็สิลกยากอีก
งามดีว่ะ
อีกเดะครับพ่อครับ
โอ้ยพอลองแล้วโอ้ยมันคือลอกซั่นเนาะ
ต้องมีเทคนิคเดะครับ แม่นบ่ครับ
เออก็มีท่านรู้จักหลักสูตรเดียวได้ไป บ้านดงน้อยล่ะศึกษานำพ่อรุ่นใหม่แต่ว่าเป็นแต่เอ็ดง่ายได้แบบอันพ่อรุ่นเราเอ็ดนะ
<chuckles> ครับ
พ่อก็เบิ่งเห็นเราเอ็ดเธอเบิ่งอยู่เด้ตอนนั้นเบิ่งได้คลิปนะ
มันสิเกลี้ยงไปหมดเลยล่ะครับ แม่น แม่นบ่ครับ
หาเรามองก็รู้หมอได้ครับ
อันนี้ก็งามอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็ค่อยงามหล่นอีกจังน้อย
เดี๋ยวให้ พ่อลกขนเรียบร้อยแล้ว ลนแล้ว เดี๋ยวคั่วครับผม ตำก็เตรียมผักเตรียมหยังไว้ท่าแล้วครับผม
ทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เผามาเรียบร้อยแล้วครับ
อันนั้นเกลือกับตะไคร้บ่ครับพ่อ
แม่นลูก เถือนี้แล้วบานคัดทำความสะอาดแม่น
โอ้ แบบนี้บ่ครับ
ดับกลิ่นข้าวในตัวไปพร้อม
โอ้เฮ็ดดีตั่วล่ะเนาะ
คัดออกแล้วก็ไปล้างน้ำมันกำลังงามได้ลูกบาน
ครับ แต่ว่าคันเอาเกลือโอบจั่งซี้แล้วมันก็มีความเค็มนิดหนึ่งอยู่ในตัวเราก็ใส่เกลือบ่ต้องหลายบ่ครับ
เธอ เลิกกับลูก
โอ้ หนังลอกเด้อครับพ่อครับนั่น
มีเป็นเพื่อลูกหลอกมันหนังน้อยหนังนอกมันตัวนี้
อืม
พอเฮาละฟักข้าวหม้ออยู่แล้ว อันนี้ก็ไปจุ่มน้ำล้าง
ก็คั่วเป็นอันเสร็จสิ้นแม่นบ่ครับ
แม่นลูก ตอนทำความสะอาดครับพี่น้อง ตอนครัวบ่เห็นให้เพิ่นเบิ่งดอกเนาะ
มันรุนแรงจักหน่อยครับ <laughs> ครับ
เอาแค่เออเอาเอาเอาแค่ล้างแล้วก็พอ
เดี๋ยวคลิปสิติดเหลืองครับ
ฟักแล้วเรียบร้อยได้ครับพี่น้องบัดนี้
มันครับ น้ำมันครับ
มันพอดีแซ่บ
ครับ
มีแม่นยังว่ามันหลาย พอดีเลย
บักพริกเผ็ดเดะเนาะครับเนาะ ตอนนั้นกินข้าวปุ้นนั่น
ก็พอได้อยู่ลูก มื้อนี้ฝีมือลูกเขยครับละเอ็ดสู่กินครับ เอาเสื้ออีกนะลูกยามมีเผ็ดต้อง ออกเผ็ดน้อยจังหน่อยสิเลย
ประมาณนี้เนาะครับ
เออเอาได้แล้วลูกสำนะ
กับตะไคร้ครับ
บัดนั้นเราก็เสื้อลูโดดนำ เออตำเสื้อเดียวเลยบัด
ตำก่อนครับ
ตำโหสีคือ เสื้อกับมาคิดแห้งไว้ก่อนครับพี่น้อง
จักหน่อยก็เอากระเทียมใส่ครับ
เออตำให้มันสีแหละๆก่อนเด้อลูก
แล้วแต่ขอลงตำข้างล่างกันครับ
เพราะว่าเอ่อตะแคร่มันมีค่อยแน่น เอาพื้นดินนี่ลำยังแน่นดีมันละเอียดไป โอ้ พี่น้องเพิ่นมาส่งน้ำแข็งแล้วนี่ นี่ขาประจำครับมาส่งน้ำแข็งไว้ให้อยู่ให้กิน กำลังโคหนูได้ไอ้กินโคหนูน้ำเดียวเด้อ
ตอนนี้ทำอะไรนี่ ทำแจ่ว
โอ้แม่มันได้ละบ่ลูก ได้การละมาเสื้อหม้อเลยลูกบัด โอ้เจียวเจียวเจียว อ่ะถ้ามากินโคหนูนำกันเด้อพี่น้อง
ปรุงกันเด้อครับบัดนี้ครับ กบปรุงนี่ว่าหลายใส่ส่ำนี้เนาะครับพ่อเนาะ
เออประมาณนี้แหละลูกเพราะว่าเราละเสิร์ฟน้ำปลาแดก
เบิ่งเบิ่งทรงๆเบิ่งก่อน
แม่นข้ามันจางเราเพิ่มทีหลัง
ครับ จางเพิ่มทีหลังได้เค็มนี่เพิ่มน้ำมันสิบ่แซ่บปานใดนะครับ อันนี้ขอสวดๆจักหน่อยนะครับพ่อ
มีหลายโพดบ่ลูก
โอ้ เอาแล้ว
เอาเสร็จ <laughs> อ่ะปรุงต่อได้ครับพี่น้องบัดนี้
เมื่อกี้บ่าวปุ๋ยชูผักโทรมาครับพี่น้องครับ เอาคลิปเอาคลิป ต้อง
ปลาเดะกับปุกเก่านี่แหละครับพี่น้องโนโน่นี่ละ บางเธอก็ใส่ของไอ้ดาวบันดอนเพิ่นเนี่ยบางเธอก็ กระปุกแม่ปางนี่ละมาจากตลาดนัดนี่ละมาสุดเลยกันโนสุดยอด เสืออีกเธอหนึ่งซ้ำนี่ละลูก
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
เออเอาได้อยู่แล้วลูก
ครับบ่เค็มเราจั่งเติมเติมต่อ
ครบแล้วได้ป่ะนี่
หมดแล้วครับบัดนี้
เราไปขึ้นเตาแล้วเด้อครับพี่น้องบาทนี่ พุ่นละครับแม่ปางเราดังไฟไว้ทา อ่าค้างเสือ้ไฟแล้วบัดนี้พี่น้อง
โอ ลืมอย่างหนึ่งครับพ่อครับ
ลืมไปแล้วลูก
ลืมเอาใบกะเพราใส่ตำใส่นำครับ สูตรทรายไหมครับ
โอ้ยเอาทุดลงทีหลังก็ได้ลูกหอมคือเก่า
ครับ มันก็หอมอยู่แต่ว่า
เออก็ใบมะกรูดเนาะ
แม่นครับ ใบมะกรูดตำใส่
อืม มีเว้นเพื่อเฮาทุดลงรถบัดนะ เอามาโค่เสื้อทำจักหน่อยก็ได้ลูกเออเอาเอากลิ่นดึงกลิ่นไว้ก่อน
มาคั่วใส่นำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
เพิ่มกลิ่นหอมไว้ก่อนละเพื่อมันได้ ซึมเข้าไปเดินเนื้อเดินหนังแล้วได้รสชาติดีเออถึงเบอร์มะกรูดถึงเบอร์กะเพราละ
อืม
ลืมมีเป็นเพื่อว่าแต่เฮาได้มา
อืม
จอดน้ำนิดนึงหน่อยเด้อลูกอย่ามันแห้งก่อน
นี่ครับ ใบมะกรูด แบบน้ำคั่วเนาะครับนี่ครับ
เออแม่น ประมาณเปาะไข่นึงนี่
ปอกไข่
โจกลงไปรถ อีกยังน้อยลูกน้อยโพด มีทันได้พอเปาะไข่เด้เออทีละเอาหวานขลุ่นเครื่องปรุงให้มันเฮาเดียวก็ลูกกัน ล่นก็ล่นให้มันเฮาเดียวซะกัน วาดมอเลยตวดตวดซ้ายขวา <laughs> นั่นแหละมันแล้วได้เฮาเดียวกันตัว ปีนบึบปีนบึบหลด เออนั่นแหละ ฮะวันนี้รอสักครู่ละ ตอนนี้ก็กำลังโคอยู่ครับพี่น้อง กำลังบีบคั้นมันออก โคจนแห้งหมดแล้วครับพี่น้องแล้วยังละเติมน้ำครับ โอ้ไอห้วยห้วยหอมแล้วได้ครับบัดนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับพี่น้อง อ่ะโคปีสักพักก่อนครับพี่น้องยังละเสือน้ำพาพี่น้องมาส้มสวนผักปูไว้เมื่อนั้นก่อนเด้อครับบาดนี้ ชมบรรยากาศจักหน่อยเกิดแล้วได้ครับบาดนี้ โอ้ผักกาดเกิดดีคักว่ะ ผักสีหอมอยู่ด้านนั้นครับกำลังหึ่นพุ่นครับ สีหอมเกิดช้าจักหน่อยครับ แต่ว่าคันได้เกิดขึ้นมาก็ประมาณอาทิตย์นึงก็แบบนี้แหละครับนี่คือหยุดเลิกกระถางนี่แหละครับงามเร็วได้ แต่ว่าที่แรกๆนี่ พอพะเนาะพะแยะมีเป็นแต่ได้กินคือเพลอนี่ครับ บัดนี้โอ้ยมีต้องห่วงครับพี่น้องพุ่นนะ เสือลาบเสือก้อยเสือป่นเสือแจ่วได้เบิดล่ะครับ โอ้ นานนี้มันพักไปเลยเนาะนี่ลืมถามแม่ปาง โอ้มีท่านหูจักเลยนี่เดี๋ยวเราถาม แห้งแล้วบ่ลูก เออได้ได้ได้ ลูกเคยว่าหม้อแห้งแล้วบาดนี่ พร้อมที่ละเติมน้ำละ
แต่ว่าอีกนิดนึงนะครับแต่ว่า
บ่
บอกบอกพ่อมาสแตนบายไว้
โอ้กำลัง เออกำลังจะได้แล้วนี่เออละเออละเออกลหม้อเหิมเหิมจังหน่อยก็โอเค
ครับกำลังสิได้เลย
ได้ปางพักไปแล้วก็อันน้อยๆที่เฮาปลูกใหม่ทางนี้นะ
อัน
ที่ที่ไหม
ผักกาดซอย
แม่นบ่อยู่ได้กระถางนะ
โอ้อันในกระถางน่ะผักแสงแงะ
โอ้ผักสะแงะบ่นั่นนะโอ้ยมีเคยเห็นกาผักสะแงะจากเธอเพิ่งเห็นนี่แหละ แต่
งามบ่
งามงามงามเต็มกระถางเลย
โอ้ย
คือบ่กิน
เคยจะได้แล้วลูกเตรียมน้ำมาเลยบัดได้การแล้วนะ นี่ครับคนมอเริ่มแดงแล้วบัดโอ้ยหอม สุดยอดเลย เอออีกจักนิดนึงก็ได้ รอแป๊บนึง
ต้องให้ถึง ให้ถึงขีดมันเนาะครับเนาะมันจัง
เออเวลาเราเสิร์ฟน้ำลงไปเนี่ยโอ้น้ำออกสีแดงๆเหลืองๆองตรง แซ่บเลยล่ะโคหนู ป่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้
หอมกันอีหลีเลย นี่ครับ
โคหนูพอ หนูพอดีกินซ้ำมีแม่นหนูเท่าหนูพอดีเป็นเบ้าเป็นสาวเอ้าเสิร์ฟเลยลูกวันนี้ได้แล้วล่ะเพราะทางพี่มันไหม้แน่ละนะ โอ้เจ๋วเลยนะ จั่ว ดับลงไปแห้งๆเลยลูกมีต้องยอมมันตอนเราเทน้ำมันดังบ่มไปเลย
หน่อยธรรมดานี่ล่ะ
<laughs> อีอีลูกเพราะว่าเราละค้างไว้ตั้งถึงเติบอีกจังหน่อย อีกจังหน่อยกันนะลูก เอาพอบาท
สิเอาหม้องแดงๆมันลงก่อนครับพี่น้องมันแซ่บมันนัวมัน
มัน เฮา เฮาคว้านตอนมันไปเสือลูกคว้านคว้านลงทางลุ่มพรวดนั่นแหละเคียงไม่ลอยเลยได้บาดเห็นบ่
อ๋อสิบ่ครับ
<laughs> คว้านเสงแหงรถเออ นั่นแหละพ่อบาดนี่ปิดฝาหม้อไว้เลยลูก
อือ
อ่ะถ้ามากินนำกันเด้อครับพี่น้องให้มันได้การแล้วบ่ลูก ฟดแต่หึงเลยเด้
ปึ๊บ ปึ้ง
โอ้ย
<chuckles>
เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องสีสันน่ากินบ่ครับ
ใส่ผักเลยเนาะครับพ่อ
เสื้อเลยลูกบัดนี้ ถ้าโคได้มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
ผักมันก็มีผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่ ใบกะเพราครับ แล้วก็ผักชีหอม ผักบั่วครับผม
โอ้ยนี่แหละสุดยอดใบมะ
ใส่ เบ๊ะ
ใบมะกรูด
ใบบักกูดใส่หมดนี่เลยติครับพ่อ
เออเอาเบิดเลยลูกหอมอบอวนไปเลย
แต่ว่าต้อง อันนี้จักหน่อยเนาะครับเนาะ
นั่นแหละได้ค้านบัดนี้
อือ นี่ก็ต้มบักเบ้ใส่ครับ นี่
เอาขลดลงไปลูกบาดนี้พริกบึบลด นั่นแหละ อ่ะพริกอีลูก พริกจากสองสามเถอะจนกว่ามันจะยุบ
ครับ
เออมันพักยังมีเหลืองคันมันอยู่ทางเทิงมีซีดเหลืองได้
อ๋อ ครับ
นี่แหละมันจะมีสีเขียวงามบาดนี้ เอออ่ะบาดนี้ได้การบาด
อา ตาแซ่บคัก
น่ากินว่าพี่น้อง
<chuckles>
น้ำกับตอนพอดีเดียวเลยพอดีแซ่บเลยล่ะรุ่นนี้
พ่ออันเดกล้องไว้จักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับพ่อ
ได้ตัว
ถ่ายรูปอยู่ในหม้อนี่มันเป็นตาเบิ่งแหน่เนาะครับเนาะ
หน่วยงามแล้วลูก
นี่ครับผม พู้นน่ะ โอ๊ย หอมครับ หอมหอม
น่ากินว่าพี่น้อง
นี่ครับผม
มาเด้อครับบัดนี้มากินโคหนูนำกันน้ำเดียวเด้อครับ
แต่ว่ายังบ่ได้ชิม
ย่าง
<chuckles>
จักหน่อยอย่างละซิมครับพี่น้อง
ครับ
ละซิมมาได้ครับพี่น้องบัดนี้สุกแล้วล่ะครับ
โอ้โฮ
แล้วหอมต่อ ขลุ่นจักหน่อยก่อนเนาะอย่างละซิม
น้ำพอ
เพื่อน้ำนมจะได้กระจัดกระจาย
น้ำ พอดีเลยเนาะครับเนาะ คั่วซดน้ำไหมครับพ่อ
พอดีลูก พอดีอุจุเลยนะถึงได้จำถึงได้สด
ซดก็ได้ จ้ำก็ได้ว่าติครับ จางเค็ม แต่ว่าสิออกไปทางจางหลายอยู่นะผมคิดว่า
พอดีได้ลูก
แม่นบ่ครับพ่อ
โอ้ยแสบสุดยอดเลยพี่น้อง ได้การได้การมีจางมีเข้ม
<laughs> แม่นบ่ครับ
ได้การแล้วบัดนี้
ทึบ ต้องฟ้าวนะครับเตรียมไว้ครับ มื้อนี้ชายเพิ่นบ่ได้มากินนำดอกครับพี่น้องครับ เพิ่นป่วยครับ เดี๋ยวต้องสิกับแม่ปางกับพ่อน้อยนะครับผม แต่ว่าก็สิจ่งไว้ท่าเพิ่นอยู่ครับชายกับน้องเมฆครับผม นี่มึงนะครับ
น้องเมฆก็ทันได้ตื่นอยู่พี่น้องเอ้ยตามภาษาวัยรุ่น
ตาแซ่บบ่ครับ ปึ้ง
อันนี้พอน้อยเราไปส่งหลานก่อนครับส่งไอ้อินเพิ่นก่อนนี่ครับ
ให้อิน
เพิ่นอันกรีดยางมีทันได้แล้วอยู่พุ่น <laughs>
ผมว่าวันนี้นะครับผม
เออเอาบัดนี้พอเราไปส่งแล้ว
ครับ ตักครับ
ตักเสือถ้วยไว้ทาโดดเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพอเรากลับมากิน อืม โอ้ผักกับพี่น้อง
ถั่วถั่วมันโท
โอ้ผู้ไทยห้องโอ้ มาเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอนจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมมากินข้าวเช้านำเดียวเด้อครับ
อืมข้าวเหนียวเหนียวกับขัวหนู
นำกันเด้อ มื้อนี้ข้าวใหม่ข้าวใหม่ป้านางเฮอมาเนอะโอ้
อันนี้
ข้าวไหม้ทั้งเทิง
หอมเด้ ข้าวใหม่กับโคหนูมันมันนี่
ข้าวอุ่นน่ะนะ
พี่น้องดมดมเบิ่งข้าวใหม่ครับ
คักเลย
มื้อนี้
โคหนูฮ้อนๆนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง อันนี้เสิร์ฟผักชีผักโบผักหอมห่อนี่แหละครับใบกะเพรา
เต็มสูบ มีน้ำนะ
ผักชีบ้านเรา ปลูกผักกินได้อบัดนี้
กับผักกาดหิน
กินทันแล้วบ่จอน้ำกรด
ไม่ทันได้แล้ว
อ๋อหนูมันนะครับ ตอนนี้
หาหน้าเพิ่นยังหูบ่เนี่ยเฒ่าเพิ่นยังรถบ่
เออถืออยู่หน้าลุงรถละตั้งมีถือจักสองตัวเราเฮ็ดลุงรถจักตัวเท่านั้น
อืม
คิดไว้แต่เมื่อคืนถือจักสองตัวแม่ไปถือตัวเดียวครับพี่น้อง
บ่วงจักหลัง
สิบกว่าหลังคนนี้
จุ่มใส่หม้องเดียว หนูปริญญา
เราก็ดีเจออยู่ดิ
หือ
วัดสาธุเนี่ยเราวะย่อง
ได้เอาหนูออกจากทุ่งนา
ย่องเขามุนมัดเราวะ
กินข้าวเด้อ
มาเน็ต
เขาใกล้สิแล้วไปบ่
มันก็กินก้อนเขาเราอยู่ดีแล้วว่าเราเกี่ยวไว้เราเป็นนั่งกินมองเราเป็นถ้วยคนน่ะ เปิดกองรวยเรื่อยอย่างโอ้โห
สร้างถังไปหน้าบ่หมด
ตรงไส้อ่อนมันนี่ห้อย คือเดียวแล้วครับกับใส่ไก่ ใส่ไก่ปิ้งแซ่บหอม
มนตรีไปนำใดบุ
ไอ้ถังบ่เห็นเลยครับแม่
บ่
ครับ
เพิ่นบ่ทันได้ตื่นบ่ เลาขนข้าว
คนตีน้อยร้อยโลมันนี่มีทันโทรมาอยู่ มาได้หมดเลยกินโคหนูน้ำลุงเด้น
ตากข้าว
สุคนละ
ตากข้าว ตากข้าว มื้อวานเลาเกี่ยวข้าว
ยังได้ถามข้าวเพิ่นได้ปลาตองบ่มัน
<laughs> ได้ดูครับ
โอ้หมานได้มนตีน้อยร้อยโลทรงนี่ปลาตองมีแต่
ไอ้มน
สองโลเงินมันนั้นเพิ่นเอามาเบิ่งเอากูเนาะ
ทางที่มันอ่าวใหญ่เดะ อ่าวกว้าง ทางเรามันแคบ
ห่วยคันว่าเพิ่นมียาน วังเครื่องบันมะนาวแม่งคักเลย
ว่างบังใหญ่ได้ดีครับพ่อ
มองหันบ่เฮ้ย
แม่นโลด เพราะว่าวังไปเลยเนาะ กุกุฏิสอนหอนหลายว่าซั่นนี่แหละ แล้วก็เอาไปตึกแหนะเพิ่นน่ะ
คือหยัง
มันละโขกคนอื่นแม่นบ่ มันคนละหม้อง
ตรงนั้นมันขอนไม่หลายมาโลด
อืม
มันเขาเอิ้นมันเป็นว่างกุด กุฏิสอนขอนหลายแต่กุฏิสอนเนี่ยจักสายามาจากไส
อืม ขอนไหน
มันแปลนหมดแล้ว เดี๋ยวนี้แปลนหมดแล้ว
โอ้เนื้อโหมันก็แซ่บด้วยครับพี่น้อง ซีนแกมมัน
หือ
กินแต่กระดูก
ใส่น้ำน้อย
<laughs> พอดีอุจุพอดีสด พอดีสดพอดีจำครับพี่น้อง
เนาะเขา ใจดีใจงามแล้วลุงนนท์มัน
อืมประกาศหินแซ่บ
รถมาล่ะ ยิ้มปุยๆเหรอเรา
พอเพิ่นละลงไปหน้าท่าหมุนสองมือผมจ้ะ เกี่ยวพงนี่สารมด
มื้ออื่นมื้ออื่น ยังจักคนดอกอยู่นี่ว่าซั่นวะ คราวเดียวก็แล้วแล้วบัด
กินนะลูกตับมันนะ
เอาเลยเด้อครับพ่อครับ พ่อนั่นไปไหนครับ
ลูกสาวแล้วมักแต่เพิ่นนั้น อาการไม่ค่อยดีมื้อนี้
ปวดท้องประจำเดือนครับพี่น้อง
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนเด้อครับ
บ้านบำละ
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม กับลูกเขยลูกแม่ห้อย <laughs> แม่ปาง <laughs> ครับกินข้าวเช้านี่ก็โอ้แซ่บสุดยอดขอบคุณหลายๆครับผม
อืมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โคหนูอย่างแซ่บเลยครับ <laughs> ตอนว่ากับลูก
อือฮึ <chuckles>